สวัสดีครับ พบกับช่องนอนเว็น ชาแนลครับ ช่องที่พาทุกคนไปเปิดโลเคชั่นหลอนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็พามานะฮะ บ้านปู่ตานะครับ เป็นบ้านที่เงียบสงบนะครับ แล้วก็วังเวงนะครับ แล้วก็ธรรมชาติมากเลยครับทุกคนนะฮะ แล้วก็ โอ้โห มันสุดยอดครับ โลเคชั่นนี้ที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามันคืออะไรนะ <laughs> ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับ ก็คือผงเวิร์กนะฮะ ใช้สำหรับระงับกลิ่นกายนะครับ กลิ่นกายหรือกลิ่นเท้าครับนะฮะ ระงับกลิ่นกายหรือกลิ่นเท้านะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ หน้าหนาวเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เหงื่อออกที่ฝ่าเท้านะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้ตัวนี้ครับ ตอบโจทย์ได้ดีอย่างแน่นอนครับ ผงเวิร์กครับ กระป๋องละ 59 บาทครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับ ใช้สำหรับนะครับ ระงับกลิ่นกายหรือกลิ่นเท้านะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีปัญหาเกี่ยวกับกลิ่นเท้านะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างดีแน่นอนนะครับผม ซึ่งตรงนี้ผมก็มายังบรรยากาศนะครับ บริเวณด้านหน้านี่จะเป็นทางนะครับ ตรงนี้คือบ้านปู่ตานะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะสอยสายให้ดูก่อนนะครับ เป็นพอเนาๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปครับทุกคน แล้วกลางคืนมันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ก็ผมอยากให้ปู่ตาออกมาเล่นด้วยนะครับ เห็นเป็นลูกเป็นหลานนะครับ แล้วก็ช่วยออกมาเล่นกับผมนะฮะ ที่นี่นะครับ เนื่องจากว่ามันติดกับเขาครับ ผมลองทดสอบการไลฟ์แล้วนะครับ ภาพมันแตกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยจะเป็นคลิปวิดีโอทั้งหมดนะครับ แล้วก็ผมพยายามจะไม่ตัดต่อคลิปครับ เนื่องจากว่าจะให้ได้ดูนะครับว่าอันนี้คือเป็นภาพต่อเนื่องนะครับ ไม่มีการตัดต่ออะไรประมาณนี้ครับ พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม ครับ สำหรับตรงนี้ก็เป็นบ้านปู่ตานะครับ โลเคชั่นที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งผมก็เคยเข้ามาแล้วนะครับ มาหาไต้กับแก้ครับ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะมีคนเคารพบูชานะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ล่วงเกินนะครับ ไม่มีการล่วงเกินใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการท้านะครับ แต่ผมขอให้ปู่ตาออกมาเล่นด้วยแล้วกันนะครับ ด้านข้างนี่เป็นทางนะครับผม จะไม่มีการท้าทายใดๆทั้งสิ้น ผมไม่เล่นกับความเชื่อและความศรัทธาของคนนะครับ เพราะว่าความเชื่อนี่สามารถฆ่าคนได้ครับ เพราะฉะนั้นผมแค่มานำเสนอนะครับ ว่าที่นี่มันมีสระบ้านปู่ตาอยู่นะครับ แล้วก็นี่ครับ บรรยากาศรอบๆครับ ตรงนี้เป็นต้นไม้ตายครับ ต้นไม้ที่อยู่ด้านหน้าเป็นต้นไม้ใหญ่หนึ่งต้นนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นต้นยางนะฮะ ต้นยางนานะ เป็นต้นยางนาอะไรประมาณนี้ฮะ แล้วก็ เสียงนกอะไรครับทุกคน ผมไม่รู้จักนะครับเสียงนี้ นกกุ๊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 กนะ บริเวณด้านนี้มันเหมือนมีคนขึ้นไปนั่งนะฮะ เลื่อมมากเลยฮะ มีคนขึ้นไปนั่งกลางคืนอะไรประมาณนี้ฮะ มันเลยทำให้กิ่งนี้เนี่ยเลื่อม เลื่อมมากนะฮะ เลื่อมปิ้งอะไรประมาณนี้ฮะ ก็มาเลยครับทุกคน ต้นไม้บริเวณด้านข้างต้นนี้นะครับ มันก็เป็นเลื่อมๆนะฮะ ทางตรงนี้ก็ไม่รกนะครับ เป็นที่นะฮะ ต้นนี้ก็มีพวงมาลัยครับ พวงมาลัยมาคล้องไว้นะครับ นะ ด้านข้างเนี่ย ตัวนี้เป็นลานหินเลยนะครับทุกคน เป็นพลานหิน นี่ครับ พลานหินนะครับ แล้วตัวนู้นก็พวงมาลัยเหมือนกันครับทุกคน แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับทุกคน ตัวนี้ครับ ต้นไม้นะที่ถูกผ้าสามสีพันนะครับ ตัวนี้น่าจะมีวิญญาณหรือมีอะไรก็เป็นไปได้นะครับ หรืออาจจะเป็นการบวชนะครับ เพราะว่าต้นไม้ใหญ่เนี่ยเขาไม่ต้องการให้คนไปยุ่งนะไปตัดอะไรประมาณนี้ อาจจะมีการลักตัดได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยนะ เพราะคนที่ตัดจริงๆเนี่ยเขาไม่กลัวนะครับ เรื่องผีไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรทั้งหมดนะ พวกนี้ไม่กลัวใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจึงทำเอาที่มาผูกไว้นะครับ นะ ผูกไว้แล้วก็เพื่อให้มันดูน่าเกรงขามนะครับ ด้านล่างนะครับเป็นเหล้าครับ ซึ่งเป็นเหล้ากับขวด M100 นะฮะ ซึ่งน่าจะมาประมาณว่ามาแก้บนหรือมาบูชาอะไรสักอย่างอะไรประมาณนี้ฮะ แล้วก็ด้านข้างก็มีพวงมาลัยอีกเหมือนกันครับทุกคน แล้วก็ด้านนู้นนะครับ มันจะมีเป็นไม้กวาดอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ไม้กวาดได้เหี้ยนไปหมดแล้วครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีเป็นพวกที่เป็นของประมาณพวกหมากพวกพลูนะฮะที่มาเซ่นไหว้นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นถาดโฟมนะฮะที่ใส่หมากพลูมานะฮะ ก็ด้านข้างก็ยังมีต้นไม้ใหญ่ครับ ต้นไม้ใหญ่อีกหลายต้นเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้น่าจะเป็นต้นงิ้วป่ะครับทุกคน น่าจะงิ้วนะฮะ หรือต้องเป็นต้นทองหลางอะไรประมาณนั้นนะ ดอกประมาณนี้ น่าจะเป็นต้นทองหลางนะ ก็เดี๋ยวมาดูครับ ที่บ้านปู่นะครับ ตัวนี้คือบ้านปู่นะครับ บ้านปู่ตานะครับ ดูทุกครับทุกคนดูชื่อนะฮะ บ้านปู่ตานะครับ ก็สวัสดีครับ ปู่ตา ลูกหลานมาเยี่ยมนะครับ เอา บายศรียังใหม่ๆเอี่ยมๆเลยครับทุกคน มีคนเข้ามานะครับ มาสักการะนะครับ นะ ด้านหน้าก็มีต้นไม้เอียงๆหนึ่งต้น เป็นต้นไม้ขาวๆครับ ผมไม่ทราบว่าต้นอะไรนะครับ น่าจะเป็นต้นฉนวนหรือเปล่าครับ ฉนวน น่าจะใกล้เคียงนะฮะ แล้วก็มีพวงมาลัยอีกเหมือนเดิมครับ ห้อยไว้ ก็นี่คือบ้านปู่ตานะครับ ลูกหลานครับมาเยี่ยมมาเยือนนะครับ ถ้ายังไงช่วยลูกช่วยหลานนะครับ ออกมาเล่นกับลูกกับหลานบ้างก็ดีนะครับ ถ้าเป็นไปได้ถ้าผมมากลางคืนนะครับ ก็ช่วยออกมาเล่นกับผมบ้างนะครับ มาทำของร่วง มาทำสิ่งของเคลื่อนไหวหรือลอยอะไรประมาณนี้ครับปู่ตา ผมไม่ได้ลบหลู่นะครับ แต่ผมอยากให้ช่วยผมครับ <laughs> อยากให้ช่วยผมนะ ช่วยผมทำให้ว่าให้คนได้รู้กันนะครับ ว่าปู่ตาเนี่ยมีจริงนะ แล้วก็พวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ มีจริงแล้วผมก็ขออนุญาตนะครับ เดินขึ้นไปด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะฮะ นี่คือด้านหลังบ้านศาลปู่ตานะครับ ด้านข้างจะเป็นที่ห้อยพวงมาลัยทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็น่าจะมีเพิ่งมีการเอาออกไปนะฮะ ด้านตรงนี้ก็เป็น มันเป็นอะไรสีเหลืองๆครับ เป็นเชือกสีเหลืองๆเนี่ยผูกต้นไม้ไว้ ซึ่งผมไม่ทราบว่าผูกไปทำไมนะ มันไม่ใช่ต้นไอ้นั่นแน่นอนครับ ก็เดี๋ยวขอเดินชมธรรมชาตินะครับ เนื่องจากว่าบริเวณนี้จะเป็นบริเวณป่าและเขาครับทุกคน บรรยากาศนี่สวยงามมากครับนะฮะ แต่กลางคืนครับ มันจะถูกเปลี่ยนไปทันที เนื่องจากก็มีศาลปู่ตาอยู่นะครับ ตรงนี้ที่น่าจะเป็นที่ที่ปู่ตาออกมาเดินเล่นก็เป็นไปได้นะครับ โอ้โห ต้นนี้เหมือนงูมากเลยครับทุกคน มันเลื้อยครับ มันเลื้อยครับทุกคน อนาคอนดาเลื้อยสยองโลกนะครับ เหมือนมากเลยครับ มันเลื้อยครับทุกคน เดี๋ยวผมจับดูก่อนนะครับว่ามันคืองูหรือเปล่า แข็งครับ เป็นต้นไม้ครับทุกคน ต้นไม้ครับ ไม่ใช่งูครับ แต่ดูรูปร่างมันครับ ทุกคน มันเหมือนงูมากเลย กลางคืนมันน่าจะเลื้อยได้นะครับ ดูท่าทางแล้วนะครับ มันเป็นต้นเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับ ทุกคน มันเป็นต้นอะไรที่นั่นโคนนะครับ ปึ๊บครับ ขึ้นมาครับ มันจะขึ้นมาครับทุกคน ขึ้นมาแล้วพันต้นไม้ครับ หนึ่งรอบ สองรอบนะครับ แล้วมันก็โค้งมาครับ ทุกคน โค้งมาครับ แล้วมันก็ลงมาอีกครับ ทุกคน ลงมา ลงมา เห็นไหมครับทุกคน ลงมาแล้วนะฮะ ลงมาครับ ลงมานะฮะ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บมัน นี่ครับ มันขึ้นไปอีกแล้วครับทุกคน ปึ๊บ ขึ้นไปครับ แล้วมันโค้งช่วงนี้ครับ โค้งช่วงนี้ครับ หลบลงมาครับทุกคน นี่ฮะ หลบลงมาครับ หลบลงมา ปึ๊บ แล้วมันไปนี่ครับ ไปนี่ครับทุกคน ไป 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 ไปครับ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนครับทุกคน นู้นเลยครับ ขึ้นไปข้างบนเลยครับ แล้วมันแยกเป็นสองกิ่งตรงนู้นนะฮะ แยกเป็นสองกิ่งตรงนู้นนะ โชคดีนะครับ ที่มันแยกเป็นสองกิ่ง แสดงว่ามันไม่ใช่งูครับทุกคน <laughs> ถ้ามันไม่แยกเป็นสองกิ่งนะครับ มันเหมือนมากเลยครับทุกคน แล้วก็เหมือนแค่ว่ามันเอาหัวเนี่ย หัวซุกลงไปในดินนะครับ พยายามจะเลื้อยลงดินอะไรประมาณนี้ฮะ กลางคืนมันอาจจะออกมาเคลื่อนไหวก็ได้นะครับทุกคน ตรงนี้บริเวณนี้มีไก่ป่านะครับทุกคน นี่ครับ หรืออาจจะเป็นนกยูง เสียงเมื่อกี้อาจจะเป็นเสียงนกยูงก็ได้นะฮะ กู้ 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 สวยงามครับ ตรงนี้สวยงาม แล้วก็มีต้นไม้ขาวแห่งกอนดอร์อยู่นะฮะ ต้นนี้คือต้นไม้ขาวแห่งกอนดอร์นะฮะ นี่ครับ ต้นอะไรไม่ทราบนะครับ มันเหมือนต้นหมันนะทุกคน ต้นตะขอไม่ใช่แน่นอนครับ ใบมันออกใหญ่ๆ นะ หรือจะเป็นเถาวัลย์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ นี่ครับ โคนต้นมันก็ดูน่ากลัวนะครับ ต้นนี้คือต้นไม้ขาวแห่งกอนดอร์นะครับ มีหมาเริ่มเห่าแล้วนะฮะทุกคน ครับ มันสวยงามนะครับ สวยงามมาก แล้วมันมีเป็นต้นไม้ที่เลื้อยเหมือนงูหนึ่งต้นนะครับ หรือมันอาจจะเป็นงูก็ได้นะครับ แล้วมันซ่อนตัว มันพรางตัวอยู่ ผมพยายามหยิกมันเข้าไป มันเป็นเปลือกไม้นะครับ หยิกดูเมื่อกี้มันเป็นเปลือกไม้นะครับ แต่ถ้ามันฟื้นมาเป็นงูเมื่อไหร่เนี่ยผมต้องเผ่นนะ <laughs> โอ้ ตัวมันใหญ่มากครับทุกคน แต่ถ้าเผ่นก็คงไม่รอดครับ เพราะว่าตัวใหญ่ขนาดนั้นนะครับ จะต้องสู้ครับ นี่ครับ เป็นป่าอีกแล้วครับทุกคน เดี๋ยวนี้ผมพาทุกคนเข้าป่าบ่อยนะครับ เพราะว่าความหลอนตอนนี้ ผมว่ามันอยู่ในป่าครับ มันกำลังเริ่มหลอนตามตำนานต่างๆ นะครับ ตำนานต่างๆ เนี่ยจะอยู่แถวๆ ป่านะครับทุกคน เป็นอะไรที่นี่ครับ เป็นจอมปลวกศักดิ์สิทธิ์อีกแล้วครับ โอ้โห เป็นโพนใหญ่มากเลยครับทุกคน จอมปลวกศักดิ์สิทธิ์ครับ นี่เป็นก้อนหินใหญ่นะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นเต่าล้านปีก็ได้นะครับ เป็นไปได้ ใช้จินตนาการนะ ผมก็เดาไปทั่วมั่วตัวนะ พูดเล่นไปนะทุกคน โอเค ตรงนี้มีไก่ป่าแน่นอนครับ นั่นนะครับ มีการตัดไม้ครับ เห็นตอไม้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเลยมีการบวชไว้นะฮะ ตรงนั้นก็เหมือนกันครับทุกคน มีการตัดต้นไม้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นเลยมีการตั้งศาลขึ้นมานะครับ เป็นศาลปู่ตานะฮะ ปู่ตาที่ว่าเนี่ยประวัติผมไม่ทราบนะครับ ยังไม่ได้สอบถามนะ แล้วก็การสอบถามประวัติจากผู้คนเนี่ย สอบถามยากมากครับ เนื่องจากว่าชาวบ้านกลัวผมเอาไปทำอะไรสักอย่างนะ บางทีจะแบบว่าต้องไป ส่วนมากผมจะไปสอบถามร้านค้าครับ เนื่องจากว่าไปซื้อของนะครับ บางทีก็ถ้าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณเนี้ย ผมก็จะไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเลย ทำความคุ้นเคยก่อนนะครับ แต่ถ้าอยู่ดีๆ ปุ๊บเราไปถามอึกอักถามเลยเนี่ย เขาไม่บอกนะครับ เขาไม่บอกแล้วเขาก็ไม่บอก เขาบอกว่าไม่รู้นะ แล้วก็ถ้า ถ้าเราไม่เข้ามาเจอสถานที่แล้วก็ถามนะฮะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันคืออะไรเนี่ย บางทีเขาแบบว่า ไม่มีอะไรประมาณนี้ <laughs> บอกไม่มีไม่รู้เลยนะฮะ นั่นแหละครับคือสาเหตุนะครับที่ตามหาพวกสถานที่หลอนๆเนี่ยยากมากสำหรับชาวบ้านนะครับ เหมือนคล้ายๆว่ามันเป็นโปรแกรมป้องกันตัวนะครับ ป้องกันตัวของเขาอะไรประมาณนี้ ว่าใครมาทำอะไรนะฮะ ก่อนที่จะตอบก่อนที่จะอะไรเขาจะต้องสืบก่อนนะครับว่า มาดีหรือมาร้ายนะครับ นี่ก็มีการตัดต้นไม้นะครับ เนี่ยครับมันคืออะไรครับทุกคน อ๋อเป็นเชือกฟางนะครับ เชือกฟางถักนะฮะไอ้เชือกที่เขาไว้มัด ที่เขาควั่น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 นะครับ ไว้มัด พวกต้นปอพวกอะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่ก็เหมือนกันครับทุกคน แต่มัดต้นไม้ต้นนี้ไว้ทำไมไม่เข้าใจ หรือต้นไม้ต้นนี้มันตายแล้วครับ เลยมัดไว้ครับ ไม่ให้ต้นนี้มันเอ็นออกนะครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ ไม่ให้มันเอ็นล้มลงมาครับ ไม่ตายนะทุกคนมันยังมียอดอยู่นะมันยังเป็นพญาไร้ใบอยู่ครับ ตอนนี้ ไอ้ต้นขาวๆเนี่ยนะครับผมไม่ทราบว่าคืออะไรนะฮะแต่มันผิวมันคล้ายๆต้นถนวนนะครับ หรือ ต้นอะไรผมไม่ทราบนะครับ ผมไม่ขอออกความเห็นแล้วกันนะผมรู้จักครับไอ้ต้นนี้ผมว่าคิดว่าน่าจะเป็นต้นยางนะครับ ที่เขา เป็นต้นยางนานะครับไอ้ประมาณนี้เพราะว่ามีการบวชไว้นะครับบวชนะแล้วก็มีการสร้างศาลปู่ตาขึ้นมานะ เพื่อคิดว่าในการสร้างศาลครั้งนี้ครับ เพื่อปกป้องต้นไม้ต้นนี้ครับนะเพื่อไม่ให้ใครมาตัดนะครับ ผมคิดว่าน่าจะประมาณนั้นครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงผมเจอชาวบ้านผมจะสอบถามอีกทีว่าประวัติที่นี่มันเป็นยังไงนะแต่ที่รู้ครับที่นี่คือศาลปู่บ้านปู่ตาครับ ไม่ใช่ศาลปู่ตา บ้านปู่ตานะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยครับทุกคน <coughs> ถ้าเรามาเดินมาพักแรมกลางคืนผมว่าน่าจะ work เหมือนกันนะผมว่า แต่ผมขอไม่ใช่หน้าหนาวนะครับ เพราะว่าไอตัวน้ำค้างนะครับ มันหยดลงมาเนี่ยโอ้โหแล้วกลางคืนนี่หนาวมากครับทุกคนและอีกอย่างหนึ่งผมใช้รถมอเตอร์ไซค์นะเพราะนั้นก็เลยพยายามเลี่ยงๆนะครับ เพราะว่ามันขนของมายากนะฮะอาจจะมีการกลับคืนมาของช่องดันโลนะครับ แล้วก็ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปแล้วลงไปนะจะเป็นการทำอาหารครับ ไปตามสถานที่ท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็ทำอาหาร ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบ้านปู่ตานะครับเป็นศาลที่ตั้งอยู่กลางป่าอีกแล้วครับทุกคนผมเคยผ่านเข้ามาแล้วผมมาเจอนะครับผมวิ่งผ่านเส้นนี้เนี่ยนะแต่ผมจำไม่ค่อยได้แล้วนะฮะผู้สนับสนุนนะครับ ก็เป็นผงเวิร์กนะครับ นะฮะ ผมเวิร์คครับนะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้เป็นกล้องนะครับ ผมอัดเป็นคลิปปุ๊บ หนังสือมันจะสลับทางนะครับ ไม่เหมือนกับไลฟ์นะครับ ถ้าไลฟ์ปุ๊บเนี่ยมันจะไม่สลับนะครับ โอเคครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็ถ้ายังไงคอมเมนต์ด้วยเนี่ย ให้ผมเข้ามากลางคืนหรือเปล่านะ ที่นี่ก็หลอนเหมือนกันนะ <laughs> ก็อีกประมาณไม่กี่วันเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนซิมเป็นซิม 5 เป็นซิมใหม่นะครับ ที่ผมสั่งซื้อเข้ามาเป็นโปร 5G ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตอ่ะ มันเป็นที่เกี่ยวกับระบบหรือเปล่า เพราะว่าผมซื้อซิมตัวนี้มา ก็เป็นซิมที่ปล่อยสัญญาณเร็วที่สุดครับ สูงสุดเลยนะครับ แล้วก็จ่ายเป็นรายเดือนครับ เป็นซิมเทพนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าสัญญาณอินเทอร์เน็ตยังต่ำอยู่ก็ ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นที่โปรโมชั่นแล้วนะครับ มันน่าจะเป็นที่เครือข่ายแล้วนะ โอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ